้พี่น้องเอ้ยปาดตรงไปดาขอด้านซ้ายออกไปสาวนเด้อพี่น้องเ้าไปแดงนะครับนี่อจะเน่ีอจะมุ้นีปะทอสุดยอดนี่นะอจะยอดนี้ยอดสามท่านเรียวแล้วนี่เนาะสองมสันผ สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเอฟซีสุขูสุคนฟังเล่าฟังไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดียามแรงจ้าสวัสดียามแรงเนาะมอนีกามาคกรกับคุณแม่คือเก่าแต่ว่าขอโทษด้วยนะคะคุณแม่หนาวคะ่ะท่านผู้ชมก็นอนไปแล้วนะคะมอนีกับ่มิยังร้ายนอกจากมอนิสาวน้มสิผ้าทุกคนมากเบิงสองบ่าวเล่าเพื่นดีวิวถนนที่ประเทศไทยนอกจากอยากสิบอกว่าเพิ่นผ่าคลิปนี้ถึงมนุษย์ธรามสนามกบบโฮู้คือการนะว่ามนุษย์ถรมคือใครนะคะแต่เอาเป็นบายอยากสิบอกว่าสวยมากคะ่ะทุกคน ถนนที่ประเทศไทยนะคะแบบว่าที่สําคัญคืออถนทน,นที่เพิ่นเฮากำลังสร้างใหม่นะพี่นอ้องบอกเลยเนาะว่าขี่รถไปเสียวไปเนาะพ่อแม่พี่นอ้องฮะแหละไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าสิเป็นจังไงสวยงามขนาดไหนนะคะสนามก็อยากให้แม่เบิ่งอยู่พี่นอ้องแต่ว่าสเมกะ็ะแบบว่าเบิ่งแน่บ่เบิ้งแน่ฮะนะเพราะว่าอากาศหนาวเนาะอ,อยู่บ้านเฮานะ เพื่อนน้าแล้วเพื่อนก็บแบบว่าตื่นสาวเพื่อนก็น,นอนไวขนาดน้องพ่อแม่พี่น้อง่ะแหละโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเบิร์กไปส่งบรรยากาศน้ำกันเลยเน,นาะจากข้อเนื้อหานำคลิปจากสอบบาสุอ้าอไอบโบเนาะพี่น้องเนาะไอบโบคนกุคนโลข้าวขึ้นเก่กาฮะาและเนาะจากบายทุกคนไปเบิ่งน้ำกันบัดซ่องเบาเล่าเบาเนี่ยได้นเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับถนนที่ประเทศไทยนะคะ สบายดีไฮโบไอแจ็คเด้อจ้าขออน,นุญาตนำคลิปสวยมาฝากคุณแม่นะคะถนนเบงเนี่ยนนตนนประเทศไทยสุดยอดซับซ้อนขนาดเลยสำหรับเ้างหุ่ข้าวเรารเป็นไปแล้วง ควน่าเควนสายควนคว้ายเนาะแมนอนแล้วพี่น้องเลยพี่มนอนแล้วนั่งลกับพี่เม่ต่วากัรับกันเมยตืนเสาร์เลยพี่เม่ยมาตัว้านาทีเนะวราไสะพานุกเลยอี เแล้วมาเทล่าโดนคัวไทยเห็นสะพานเท่นี่คือการคุ้มเพีบเลยพี่น้องมันเป็นใหญ่ๆนะเซนสะพานเนี่ยจ้าม ดยจะพอมันผ yeah> ู้ใหเนลุงเลยพอเน่นนะลุงพ่างลุงแล้วาไว้ลาย่นะิีแหละเราได้เห็นลอ๋อู้ดเดี๋ยวเองพอจะตอท้านุงจกะาสีเโมลัการปานิกรรมเบอบานปฏิมากรรมแมจะได้หมูน้องน้ำคือไม่เข้าใจน่ะพี่ มารลักันขนาดเลยนอนทางเมืองไทยน,น้อพี่น้องรถก็เยอะมากเลยโุป้าขสุดกสวัสด์ดาวคนวี่แหละเหมือนแบบเหมือนเขาสังรตูนอยนะเห็นเห็นเห็นไปได้เอามาได้นะปิดทางออกดาวค้งปิดทางออกดาวคณง สอง 3, สามสันสันหนึ่งพนองเล่นบัน้นป้าบ่อ,อยกว่าขวมาล่างการทาเมืองไทยโนบี่นอกควยเนื้อควอยครัวคลวยนะคลวยล้างมืองเลยสนามเคยไปส่งไปไทยก็จะเอาท่าลสายามนีทามพี่น้องที่มันก็จะกระสานไว้เนาะ

นุ่นๆเนาะลงนีขนาดเลยบประมาณกสิบาเบาหองเนาพี S> <S ่น้องเนาะสิบาแบบว่าลายเฮียนเบาเบาหอนมาสันนงบประมาณก็สีลายดอยพันล้านมาสันสันเ็นโตโมเอนนะะคยาน่น้องอ้เซียวนี่มาทางเส้นนี้นะโตโม่เ่ห้ัเนาะ ส่วเหลือสนามกยไปซ้เกินก่อนไม่ท่าอะไรสันนิษฐานเลยพี่น้องอย่นต่อโมขึ้นเบื้องหลองวันนี้เนาะคนเหตุตอนไหนเนาะคนเหตุตอนไหนพี่น้อง

คุณเมยนะล้างเดีพี่นอง้นอนพิ Demon> ่เมย์นอนนะเมยงผู้่เดียวสะฟ้าหมื่าคอนดาวคนองกฟังหลังกับพังลังพี่น้องพาเมยอนะ สนามเห็นแบบไหนจะทำเสียวเสียวพี่เนาะนทยาไหนดีเนี่ยนุองเซนนี่นะแท็กซี่สบายดีเขียวเหลืองป้าหมดในสมงามากระทุนนี่นะ แมนยู่ถนนซอยถนนนนี่รเทศไทยเป็น่สมถนนบนสองถนนเหตเป็นถนนไหนมาใ่ฮเมนยงยังเพิ่องนะมืงเนี่วามง่ามไปเนาะง่ามี่ถนนเจอพระรามสอง่ะแต่หากขี่รถไปง่ามไปเสียวไปแล้วเนาะไปง่ามกระทุ่คว่มใหญ่โตมองัวไปเนาะ

จัดคือกรเล่นแหล่านะว่าท่านทีได้นนี่แล้วพิสูจน์เป็นร่ได้ให้เนูกันท่งๆนะเ่วแ้วพี่เนาะตามที่าตามทีสนามชิดวานะก็จะกำลังก่อสร้างอยู่เนาะในทางโค้งนั่ท่งเคม่่องหลักยอหลักอาะอ่แอยอ่งน้แบบนั้นก่อแน นี่ฮะนดกระสานเตีย้ไ่นอเม่ยงมกระถุนดีไน่อไเนี่ยเาเยกั่ไไ่คือทางด่วนเาไปน่มาสวงามแบกรนใม่ดงามกระถุนยดมาท่ันนี่สดประเทศไทยโอ้โหเป็นอะไร่อ้ดีมานเหื่อยนังมันเนาะเปด่ไก่้าวเส้นี้สร้างถนนบ้างถนนให้เป็นถนนในถนน่

เคยไปนะเคยไปเคยสัมผัสนะรถกับแบบไม่ได้ขันงงงงขับรถก็เป็นระเบียบนะไม่มีเสียงเกเรางเลยทุกคนดูสิลเน่ยประเทศไทยเนาะจะมีระเบียบเวลาขับรถขับแล้วะเรตนงทักบาทมาแอเยสร้างบ้านเลยเป็นหลงคนน้แน่นอนขนาดนี้เดยวจะเนเสากว่าเรียว่าเอาปูนพิเศษนะเราเสาี่ใหญ่ขนาดนี้ ทัติงเพราะั้งเติพินูดอลังการเบ้อบางแหงั่งนี้เป็นัามเลยนที่ไม่แองรเทางเหนือบางมุ้เที่ข้ามไปย่างสมัยดำออเดอสมัยดำปั้งนเจะข่าวไปทางสมัยดำบาเจบข่าวสมรานะหน้าเขาจะไปทาอคุณลบปทนองเยไปแทงดาบคน้องเม่อกว่าอย่างไปแท่งบางแค่บางแคบางใหญ่ออกไปดนทัพบุรีบาจ็บออกไปเชนทันเนท่นนทัพบุรีนะบางใหญ่นะ ส้างแล้วแบเงากัแล้วกัน่ไปายนี่กับพืชิงทีบาเอนะอยากให้บาจ็ไดเห็นบาจ็บีเ็เด็ไม่ได้ากเอยงเมอยู่มาย่มาเจเลยขึ้นงาประตเนี่ใครไปดรอบกนะเปลี่ยนให้บารจ็บอืมนีมุมีพีเห็นนี่พไม่บอกยังไงพืนนี่นี่จะ้งอ่้เอาตัว่องแต่คนแค่นะไไปแค่หอ ไปทางโดยบางพีสุขสวัสดะไปบางนาไปเช่อมต่อสลับจะเบิ้งหรือ่จะต้องงามคณะเลยจุดนน้องอูสุดยอดค่ะประเทศไทยชื่นชมชอบภาษสละโดยส่วนตัวแล้วนะคะ การเดินห้างก็สะดวกสบายแล้วเป็นรัฐภาษาแบบนี้นะนากคตืปอาไหวานาลูกร้านกระจ้าเนาอเดินหางก็สะดวกสบายใช้เวลาบูงไปไหนไปนีก็นน้ไปหนมาหนีมาสั่นซ้เนาะพี่น้องม่ลำบางกะดีแม่ดำบางกะดีแล้วจะเาสั่งเหย้าไก่แห้งอะไรน้ะพี่น้องบึงตามพิ่ณุโลกเก็บบึงบึงมาหลายอาทิตย์เยยัง่าังสุดอยู่ในก็ษา เพืเสียมาสาเนาะแม่นม่แม่ม่้นี่พี่เาะเนะะโอ้โหยาเังคับอจะเป็นสิ่ส่วน้างแรกางมานี้ยโอเโห่ับ่งเาเการส่มันลายแลืวอยู่ดีมย่เน่าขนาดนีมันองมีขอพบางอย่างก่อนเนาะแม่ยูหัวเสียตัวนี้พี่เนา โอเคขอบคุณคลิปวสวยจากสองยูทูบบาโบแนละพี่น้องยูทูบบาโบรโซลาราเซลเดอร์พอกันไม่คิม้านนะพี่นอ้องสซลารบคีเนก็คอตัวหน้าไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะงากระทุนใหญ่ดีนี่